เราต้องพักชำระหนี้ซะก่อนครับ อันนี้คือ ด้วยไอ้นี่เราต้องมีกองทุน จะต้องเป็นกองทุนใหญ่มากใหญ่โตมากนะครับ ซึ่งกองทุนนี้จะต้องเป็นกองทุนที่จะไปซื้อหนี้ เพื่อปลดหนี้เช่นสหกรณ์เนี่ยครูเต็มประเทศข้าราชการตำรวจทหารกู้กันเต็มที่เนี่ยต้องไปซื้อหนี้ออกมา
ชิงชัย ทุบโต๊ะ ประกาศสงครามหนี้ข้าราชการ งัดแพ็กเกจ 3 ยาแรง รื้อระบบ เพิ่มเงิน อัปเกรดรักษา ลั่น ระบบมันพัง ต้องแก้เดี๋ยวนี้ นายชิงชัยมงคลธรรม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และหัวหน้าพรรคพรรคความหวังใหม่ แถลงนโยบายสำคัญผ่านสื่อมวลชน โดยมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตข้าราชการทั่วประเทศ ครอบคลุมการแก้ปัญหาหนี้สิน การปรับโครงสร้างรายได้ และการพัฒนาสวัสดิการให้สอดคล้องกับภาวะค่าครองชีพในปัจจุบัน ระหว่างการแถลง นายชิงชัยได้สะท้อนถึงภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือน หนี้สิน และรายได้ที่ยังไม่สมดุลกับภาระงานของข้าราชการหลายภาคส่วน พร้อมระบุว่าสถานการณ์ดังกล่าว นี่คือความล้มเหลวของระบบ และจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขเชิงโครงสร้าง โดยเสนอให้มีการจัดตั้งกองทุนระดับชาติ เพื่อแก้ปัญหาหนี้ข้าราชการอย่างเป็นระบบ ผ่านแนวทางรีไฟแนนซ์หนี้สหกรณ์ ปรับโครงสร้างดอกเบี้ยให้เหมาะสม และมาตรการพักชำระหนี้ ในกรณีมีภาระครอบครัวสูง หรือใกล้เกษียณอายุราชการ เพื่อบรรเทาภาระหนี้สะสม และสร้างเสถียรภาพทางการเงินในระยะยาว ในด้านรายได้ มีข้อเสนอให้ปรับฐานเงินเดือน ให้สะท้อนสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพจริง ควบคู่กับการเพิ่มเงินประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนวิชาชีพเฉพาะด้าน โดยเฉพาะกลุ่มงานที่มีความเสี่ยงหรือภาระงานสูง เพื่อให้รายได้สอดคล้องกับลักษณะงาน และความรับผิดชอบ พร้อมแนวทางสร้างความมั่นคงในการดำรงชีพ ลดความจำเป็นในการหารายได้เสริม และยกระดับศักดิ์ศรีในอาชีพราชการ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดยกระดับสิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการ ให้สามารถใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนได้ โดยรัฐร่วมรับภาระค่าใช้จ่ายบางส่วน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวในยามเจ็บป่วย และเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงบริการสุขภาพ รวมถึงมาตรการดูแลครอบครัวข้าราชการ ทั้งด้านทุนการศึกษา การบรรเทาภาระค่าเรียน และการสนับสนุนด้านสวัสดิการ เพื่อเสริมความมั่นคงให้ครอบครัวผู้ปฏิบัติหน้าที่ภาครัฐ ช่วงท้ายการแถลง ชิงชัยมงคลธรรม ระบุถึงความตั้งใจผลักดันนโยบายดังกล่าว หากได้รับโอกาสทางการเมือง โดยย้ำว่าเป้าหมายสำคัญคือการสร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคง ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานภาครัฐและครอบครัวในระยะยาว
พักชำระหนี้ซะก่อนครับอันนี้คือที่เดินไปด้วยกันเราหยุดขาหนึ่งซะก่อนหยุดอย่ากู้แล้วหาวิธีแก้ไขปัญหาในขณะที่เขาไม่ต้องกู้ แล้วเราจะดูแลเขายังไงอันนี้เป็นมาตรการการแก้ปัญหาหนี้สินซึ่งเป็นปัญหาหลักของสังคมทุกวันนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือหนี้ที่จะต้องทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนโดยตรงนั้น เราต้องหยุดไว้ก่อนเรียกว่าหยุดการชำระหนี้ก็ดีเพราะไม่มีปัญญาใช้แล้วไงฮะหยุดการเรียกร้องของ ผู้เป็นเจ้าของหนี้ก็ดีเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ชัดเจนโดยรัฐเป็นคนทำนะฮะไม่อย่างนั้นมันจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันไปทั้งสิ้นคืออย่างนี้นะครับ อยู่ๆเราไปปลดเลยมันไม่ได้หรอกครับมันต้องทำความคิดและความเข้าใจเสียก่อน หนึ่งเราต้องมีกองทุน จะต้องเป็นกองทุนใหญ่มากใหญ่โตมากนะครับ ซึ่งกองทุนนี้จะต้องเป็นกองทุนที่จะไปซื้อหนี้ เพื่อปลดหนี้เช่นสหกรณ์เนี่ยครูเต็มประเทศข้าราชการตำรวจทหารกู้กันเต็มที่เนี่ยต้องไปซื้อหนี้ออกมา แล้วให้ ลูกหนี้ทั้งหลายนะ ชำระ ระยะยาวผ่อนกับตัวกองทุนอันนี้นะครับ และ ในอนาคตต่อไปมาตรฐานมาตรการในการ กำกับดูแลผู้กู้และผู้ให้กู้เนี่ยต้องเข้มงวดอย่างยิ่งครับเรื่องเงินเดือนในค่าตอบแทนเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะถ้าเราประเมินไม่ถูกว่ามันควรจะได้เท่าไหร่มันถึงจะเหมาะกับสภาพความเป็นจริงในทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ระบบเงินเดือนของประเทศไทยก็ดีอยู่นะเพราะมีการเลื่อนไหลกันเรื่อยๆพยายามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเราต้องดูที่ฐานที่ตั้งของมันซะก่อนว่ามันพอแก่การครองชีพไหม ไม่ใช่วันนี้ค่าครองชีพโอ้โหลิ่วแต่เงินเดือนอยู่แค่นี้มันจะอยู่ได้เหรอนั่นแหละที่มาของการคอร์รัปชันครับเพราะฉะนั้นการให้เงินเดือนพอแก่การยังชีพและพอแก่การเลี้ยงชีพมีเงินฝากไหมมีระบบที่สามารถเกื้อหนุนความเป็นข้าราชการเนี่ยซึ่งไม่ต้องไปใช้อำนาจไปขูดรีดคนอื่นเขานะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการกำหนดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องปรับฐานความคิดคนด้วยนะฮะอย่าง ข้าราชการที่ควรจะได้เงินเดือนสูงหน่อยอย่างเงี้ยเช่น พวก นักกฎหมายตำรวจพวกนี้นะที่ยุ่งอยู่กับเรื่องของประชาชนเนี่ยเขาจะได้ไม่ไปรีดไถ ก็ต้องให้เงินเดือนสูงครับไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นหลายประเทศที่เขาแก้ไขปัญหานี้ให้กับฝ่ายที่ยุ่งเกี่ยวอยู่กับประโยชน์ประชาชนโดยตรงเนี่ยทำผิดทำถูกอะไรเงี้ย ไม่ทำก็ไป ยัดข้อหาอะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นก็ตั้งเงินเดือนให้พวกข้าราชการตำรวจพวกศาลพวก ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตคนเนี่ยนะ ต้องให้เงินเดือนสูงเพื่อแม่เขาต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น มันมีทางแก้เยอะแยะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดขณะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนโดยตรงเลยนะคือการรักษาพยาบาลและการศึกษา การศึกษาพัฒนาคนเพื่อพัฒนาชาติชีวิตคนต้องมีคุณภาพชีวิตต้องมีสุขภาพที่ดีสถานพยาบาลมันต้องมีกระจายทั่วประเทศไทยหมอดีๆต้องถูกส่งออกไปในชนบทเพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกันกับโลกและกับสังคมชาติด้วยการจัดการศึกษาก็เหมือนกันโรงเรียนทุกโรงเรียนทุกแห่งต้องมีครูบาอาจารย์ที่จบมาแล้วจากมหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยอย่าไปว่าฉันสอนอยู่บ้านนอกหรือสอนอยู่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเขาถึงกำหนดมาตรฐานการจัดการศึกษาก็ดีการจัดการรักษาพยาบาลก็ดีเป็นในมาตรฐานเดียวกันทั้งแผ่นดินครับนี่คือสำคัญถ้าผมมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีนะมาตรฐานเหล่านี้ต้องยกระดับให้เท่าเทียมกันหมดทั้งแผ่นดินนั่นถึงจะเรียกว่าเรามาบริหารชาติมาปกครองแผ่นดินครับ เพราะฉะนั้นการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยกระทำไม่ได้นะฮะกฎหมายห้ามอยู่แล้วประเทศที่พัฒนาแล้วในเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ใครทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีการละเว้นโทษใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าจะคอยไปลดโทษให้อะไรไม่ได้เลยครับเขาจับดำเนินคดีทั้งหมดเพราะเป็นเรื่องใหญ่เงินของชาติเนี่ยมันได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของประชาชนผู้เสียภาษีชาวไร่ชาวนาเขาเหนื่อยเท่าไหร่กว่าเขาจะได้ขายข้าวแล้วคุณมีใช้อำนาจไปโกงเอาเงินภาษีอากรซึ่งมาจากทุกคนรวมทั้งตัวคุณด้วยก็ต้องเสียภาษีเนี่ยโกงแม้กระทั่งตัวเองและโกงแม้กระทั่งชาติอันนี้ต้องถูกประณามอย่าทำอย่างนั้น โอ้การใช้มาตรการทางการปกครองเนี่ยทำเล่นไม่ได้หรอกครับผิดก็ต้องว่าตามผิด พ่อเราลูกเราตระกูลเราใครทำผิดไม่มีข้อยกเว้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมาตรฐานเดียวกันต้องเกิดขึ้นในการดูแลชาติบ้านเมืองครับไม่ใช่ฉันเป็นใหญ่แล้วใครแตะฉันก็ไม่ได้แตะตระกูลฉันก็ไม่ได้ไอ้อย่างนั้นมันคนละยุคนะครับวันนี้มันยุคใหม่ยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ในสังคมที่พัฒนาแล้วครับถ้าได้ยินได้ฟังสิ่งที่ผมได้ อธิบายกับพี่น้องประชาชน ยังไงเสียถ้าพี่น้องคิดว่าสิ่งที่ผมได้พูดจาไปนั้นมันจะเกิดประโยชน์ต่อท่านทั้งหลาย ผมขอความกรุณาได้ช่วยเลือก พรรคความหวังใหม่เบอร์ 54 ด้วยครับ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ